ไอ้ที่ยับยับน่ะ
ผมซื้อเหล้ากินเนี่ยผมโดนล็อกหรอ เรื่องนี้เลย เปิดแล้วแกไปแกเถียงกันกับตางอเนาะ พอเลยเปิดเพลงดัง ผมเถียงกันเนาะ
ไม่พูด
ทีนี้พอตาไปบอกเมียผม เมียผมโพสต์ด่าผมเนาะ <laughs> ตอนเปิดเพลงเสียงดังอะ
เอา
มึงก็เถียงกัน
ดู เอา เอ้ย ที่มาของกระดาษเขาเจอยัง เฮ้ย อิงว่าไง ไอ้นั่นน่ะ ว่าใครคนเอาออกอะ
อะไร
เอกสารนั่นนะ
อ๋อ เอามาส่งนะ เอกสารเนี่ย นี่เอาแต่แผ่นใหญ่นะมาให้ นี่เนี่ย นี่ให้ นี่แผ่นนี่แหละ นี่ ไอ้ที่นี่แหละ เขาก็เถียงเนาะ เห็นไหม ใครเห็นไหม ไม่เห็นยังไง มันเป็นชุด โอ้ พูดถึงแบบ เอาแบบ
ก็รับเซ็นหมดแล้วเนาะ ทั้งหมดแล้ว ทั้งบัตร
แล้วก็ไอ้ที่อนามัยน่ะก็เซ็นแล้ว ก็เซ็นจนหมดแล้วเด็ มันที่มันยับยับน่ะ นะ ก็ย้ำเขาว่ายับยับเอง ตอนนั้นเขาได้ยินก็เดินออกมา
แล้วไอ้ที่หมอเซ็นยังอยู่ไหม หรือหายหมดทั้ง
หมดเลย
กับผู้ใหญ่บ้านเซ็นเอง มันมีลายเซ็นผู้ใหญ่บ้านกับลายเซ็นหมอ ตัวนั้นน่ะ ทีนี้ตอนนั้นก็ อ๋อ ส่งแล้วครับ พอดีมันยับผมก็เลยดึงออกนะ
นี่แหละคือต้องมาขอใหม่ นี่เออ
ไปดึงออก
อันนี้ไป
แล้ว
เออ
แล้วตกลงจะมีวิธีการดำเนินการอย่างไรต่อคะเอง ให้แนะนำให้ด้วย เดี๋ยวว่างี้
โอ้ เขาดึงออก
เออ แล้วถึงต้องหาขอใหม่
วิธีการแก้ไขยังไงคะ ก็ถามเอง ไอ้นี่ไป เดี๋ยวผมจัดการให้ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ตกลงว่า ให้ไปเอาเอกสารกับผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม ให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนเซ็นใช่ไหม แล้วก็ไอ้อนามัยเซ็นใช่ไหม เดี๋ยวผมไปหาผู้ใหญ่บ้านเอง อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจัดการเองค่ะ ไม่ต้อง ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากๆ แล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปทำไงต่อคะ ต้องไปที่อำเภอใช่ไหม ไปถามเขานี่เนาะ ไปหาดาบขวัญใช่ไหม ไอ้อะไร
จ่าขวัญ
เออ จ่าขวัญ จ่าอะไรนั่นแหละ แล้วก็ไปหา ขั้นตอนต่อไป ต่อไปก็ไปหาจ่าขวัญ แล้วก็ไปอะไร เขาก็แนะนำนะ ตกลงขั้นตอนต่อไปนี่คือเสร็จจากตรงนู้นแล้วไปที่อำเภอใช่ไหมคะ คนที่รับผิดชอบนี่คือจ่าขวัญใช่ไหม เขาพูดอย่างนี้เองเนาะ โอ้ย อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวดำเนินการจัดการเองค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
นี่จะกินน้อยโพด <laughs> กูไปเลย กูไปเนี่ยก็จะว่า นู่นนี่อ้างนู่นนี่ กูโกหกกูชิบหายเลย
<laughs>
กูถึงบอกให้กูอีกไปเลย
ป้ายเข้ามาโรงเรียนพอดี ทำไอ้ปัจจัยพื้นฐานที่พี่ไปอยู่โรงเรียนทั้งวันน่ะ ป้าย ตาเสริฐนี่แกเป็นแบบไหน ก็เห็นไหมที่กูไปเนี่ย พูดเสียงดังน่ะ เลยบอกมัน
ทำไม่เป็นแล้ว
เป็น
แกเป็นคนอย่างนั้นแหละ แล้วก็ ผมนะ ชอบมาทำงานแล้วไม่บอกลูกน้อง
เป็นระดับไหนแล้ว
แกรับงานเองเนี่ย แล้วแกก็ไม่บอกลูกน้อง ไอ้ป้ายมากเอง แล้วไปหาเอกสารไม่เจอ
อาจารย์ทำให้ดู
เป็นอย่างนั้น
เป็นตัวอย่าง
เดี๋ยวพาทำด้วยกันนี่แหละ
ไม่ เที่ยวแรกเดี๋ยว